สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nonstopgame ผมเอิร์ธนะครับ ก็คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปบันทึกกิจกรรมของวันศุกร์ที่ 24 กันยายนนะครับผม ก็ เริ่มด้วยกิจกรรมแรกกันเลยครับ กิจกรรมนี้เป็น กิจกรรมที่ต่อยอดมาจากกิจกรรมตอนที่ ฮีโร่คูล่ามาใหม่นะครับ ก็ไม่กิจกรรมเนี่ยแต่ละ stage เนี่ยแต่ละขั้นเนี่ยแต่ละราวหรือรอบเนี่ยครับให้ของรางวัลที่ค่อนข้างดีเลยเนาะแล้วก็เป็นกิจกรรมสายฟรีอย่างแท้จริงนะครับ ก็เป็นกิจกรรมที่ไม่ต้องใช้เลเวลหรืออะไรของเพื่อนๆเลยใช้แค่ วิธีเหมือนกับเทคนิคการจัด ตำแหน่งฮีโร่ที่เกมให้มาเฉยๆแค่นี้ก็สามารถผ่านด่านได้แล้วนะครับ ก็ เพื่อนๆก็อย่าลืมกันนะครับ เพราะว่าถ้าคำนวณไม่ผิดเนี่ยมันจะ หลังจากปลดล็อก stage ประมาณ หลังจากปลดล็อกประมาณเหลือ 2 วันนะครับเขาดาวนะครับ ตอนนี้เหลือ 5 วัน 21 ชั่วโมงใช่ไหมครับ ถ้ามันเหลือประมาณสัก 2-3 วันก็ควรจะเริ่ม เล่นได้แล้วนะครับ กลัวจะพลาดกันเนาะกิจกรรมนี้ ต่อมาเป็นกิจกรรม Lucky roulette อันนี้เท่าที่ดูเนี่ย พวกเราก็พอจะจับทางคร่าวๆกันได้แล้วใช่ไหมครับว่ากิจกรรมอันไหนจะมาต่อจากอันไหนเนาะ ถ้าจำไม่ผิดก็จะเป็น เหรียญเงิน กุญแจทอง กุญแจม่วง แล้วก็กุญแจม่วงต่อมาก็จะเป็น เหรียญ เงินกับกุญแจทองนะครับ เหรียญเงินกุญแจทองกุญแจม่วง เหรียญเงินกุญแจทอง <laughs> ใช่ครับสับสนนิดหน่อยนะครับ ก็เป็นธรรมดานะครับผมวันศุกร์เนาะ อันนี้นะครับ ขั้น ฮีโร่คราวนี้เนี่ยมันจะมีแซก มีเดียโก้แล้วก็มีอนิกมานะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ย ไม่ได้เล่นทีมแสงหรือเอเลี่ยนเนี่ยก็ข้ามไปก็ได้นะครับ เพราะว่าเอนิกมาเนี่ย มีทักษะจำกัดในแต่ละ field ในแต่ละด้านนะครับผม อย่างแรกเลยเนาะก็เน้นเรื่อง S Tournament โดยเฉพาะนะครับผมสำหรับ Enigma นะครับ แล้วก็มีทีมที่เข้าคู่กับ Enigma เนี่ยค่อนข้างน้อยมากเนาะต้องเป็นทีมที่จำเพาะเจาะจงจริงๆนะครับ ถ้าจะเล่น Enigma นะครับ ก็อย่างถ้าจะลง Enigma เนาะอีกตัวหนึ่งที่ควรลงคู่กันก็คือบาริซาร์นะครับ ถ้าไม่มีบาริซาร์หรือไม่มีทีท่าว่าจะมีหรือไม่ได้สะสมของไว้เนี่ย คิดว่าไม่ได้ก็อย่าเพิ่งเอา Enigma ก็ได้นะครับผม หรือ Enigma เนี่ยถ้าจะลงก็ลงคู่กับ สายเอเลี่ยนก็ดีครับ แต่ว่าทั้งสองสายเนี่ยไม่เหมาะกับมือใหม่เลยนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้ามือใหม่เนี่ย ให้ผมแนะนำนะ ถ้าไม่ได้เติมหรืออะไรมากมายเนี่ยก็ แนะนำเปิดพวก บริษัทไดคิวล่าหรือว่าจะเป็น นาจาหรืออะไรพวกนี้ได้ครับ มันจะมีประโยชน์มากกว่าในภาพรวมเนาะแต่ถ้าใครของเหลือก็เปิดได้เลยครับ ผมว่าเก็บเยอะแล้วนะ แบบ คอยซื้อจากถ้ำลึกลับมาเยอะๆเนี่ย ก็ เหมือนกับได้เหรียญแค่ ปุ้มปริ่มแค่พอดีกับเปิดกิจกรรมนี้เท่านั้นนะครับทั้งที่ก่อนหน้านี้มีเหรียญเกินกิจกรรมมาโดยตลอดเนาะ ดูท่ากิจกรรมมันจะหมุนมาไวกว่าที่คิดนะครับผม ก็อันนี้ก็เป็นของรางวัล4 stage ครับ ต่อมาครับเป็นของรางวัลเป็น quest เป็นกิจกรรม Hero Quest นะครับ ก็ Hero Quest คราวนี้เนี่ยไม่มีแจกฮีโร่นะครับ แต่ว่ามีแจกเป็นอุปกรณ์แทนเนาะ ก็เสียดายอยู่นะครับ ไม่แจกชิ้นส่วนฮีโร่นะครับ ต่อมา Holiday Shop อันนี้เป็นให้แลกของรางวัลเนาะ ถ้าเพื่อนๆสงสัยผมแลกอะไรมา ผมแลก banknote หมดเลยครับนั้นครับก็เป็นที่ผมแลกเนาะ ต่อมาเป็นกิจกรรม Limit Gear Craft นะครับ เป็นเซต Starry Starry เนี่ย หรืออ่านว่า Starry ก็ได้นะครับ แล้วแต่จะอ่านกันเนาะ อ่านถูกอ่านผิดยังไงขออภัยด้วยนะครับ ก็เป็นเซตที่บวก Attack 33% Damage Reduce 66% แล้วก็บวก ถ้าครบ 4 เซตจะได้ Energy Charging Speed 30% Skill Damage 30% ถ้าให้ถามผมนะ ถ้าถามผมว่าเซตเนี่ยเหมาะกับตัวไหนก็คือเอาเทียบกันดีกว่า จะได้เห็นกันชัดๆเนาะ เดี๋ยวสักครู่นะครับ รอนิดนึง มากิจกรรมอันนี้กันก่อนนะครับ ก็เป็น Legendary Instance นะครับ อ่านถูกอ่านผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็กิจกรรมนี้คราวที่แล้วถ้าจำไม่ผิดจาก Killer Queen นะครับ คราวนี้จาก Prince Carter เนาะ ถ้าเพื่อนๆไม่รู้เพื่อนๆเนี่ย สามารถกด Purchase หรือซื้อจำนวนครั้งได้นะครับ ก็แนะนำว่าให้ซื้อเพิ่มประมาณ 1-2 ครั้งต่อวันจนจำนวน 7 วันเนาะเราก็จะได้ชิ้นส่วน Prince Carter ครบ 50 ชิ้นส่วนพอดีนะครับ ต่อมาก็ของรางวัลล็อกอินนะครับผม ตามนี้เลยครับ ถ้าเพื่อนๆในอนาคตเนี่ยอยากกลับมาดูว่า กิจกรรมอันนี้คล้ายๆกันมีอะไรบ้างก็กลับมาดูได้เลยนะครับ ในคลิปผมเนาะ มาครบเรียบร้อยแล้วมาต่อมาเรามาดูอันนี้กันเลยดีกว่าครับ เปรียบเทียบเมื่อกี้ที่พูดค้างไว้ใช่ไหมครับ เปรียบเทียบว่า อันไหนนะครับอันนี้ผมก็เตรียมของไว้เหมือนกันนะอย่างนี้นะครับเซต Starry เนี่ยถ้าให้เทียบเนี่ย ถ้าสังเกตคร่าวๆเนี่ยมันจะมีเน้นเรื่องของ energy charging speed กับ skill damage นะครับ ซึ่ง มันคล้ายๆกับ all knowing lance all knowing หรือเซตรอบรู้นั่นเองนะครับถ้าแปลเป็นไทยเนาะ เซตรอบรู้เนี่ยจะมี skill damage 50%กับ energy charging speed 50%แล้วก็เมื่อเริ่มต่อสู้เนี่ยจะให้ 30 point of energy อันนี้ก็ 30 point of energy เนี่ยผมว่าแค่ได้เปรียบแค่ช่วงต้นเกมไม่เฉยเนาะ แต่ก็มันแล้วแต่ combat ทีมแต่ละทีมนะครับ เอามาเทียบกันเลยครับ อันนี้อย่างชิ้นส่วนแรกนะครับเป็น Lance หรือหอกนะครับ ก็ at 18,000กับ attack 10%เนาะ แต่พอมาดูอันนี้ครับ อันนี้ at 20,000 กับ crit damage ถึง 20%ด้วยกันนะครับ crit damage เป็น status ที่ยอดเยี่ยมมากนะครับ ใน late game เนาะ แล้วก็เมื่อดูเทียบเซตกันแล้วเนี่ย เมื่อกี้ 50% 50%ใช่ไหมครับ Energy Charging Speed 50% กับ Skill Damage 50%แต่อันนี้ลดเหลือ 30%ทั้งสองอย่างเนาะ แต่ว่า 30%เนี่ยไปเพิ่ม Attack 33%แทนเนาะ แล้วก็เพิ่ม Damage Reduce เนี่ยถึง 66%ด้วยกันนะครับ ซึ่งเป็นจำนวนที่มหาศาลด้วยกันมหาศาลเลยนะครับ ก็คือเหมือนกับเหมาะกับตัวไหน ก็คือถ้าให้ความเห็นผมเนาะ คือเหมาะกับทุกตัวเลยครับ ที่ไม่ใช่แบบสาย skill จ๋าครับ สาย skill จ๋านี่แบบไหนบ้าง ก็คือตัวไหนก็ตามที่พึ่งกับ skill อย่างเดียวนะครับ ถ้าให้มีตัวอย่างก็น่าจะเป็นฟีนิกซ์ครับ พึ่ง skill อย่างเดียว ส่วนใหญ่เนี่ย ตัวอย่างที่ผมจะยกเนี่ย หรือเพื่อนๆสามารถดูเองก็ได้นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นสาย Advisor นะครับ ที่พึ่งพา skill อย่างเดียวเลยนะครับ แบบทุกอย่าง damage หรืออะไรก็ตามอยู่ที่ skill เนาะ แล้วก็มี skill 2 3 หรือ 4 เนี่ย พึ่งพา skill แรก อันนี้ก็น่าจะเป็นเน้นสาย skill จ๋า อันนี้ก็ให้เน้นไปที่เซต All Knowing หรือเซตรอบรู้นะครับ แต่อย่างตัวอื่นอย่างเงี้ย อย่างสาย Ranger อย่างเงี้ย ซึ่งบางตัวเนี่ยมีหลาย ๆ ตัวในสาย Ranger หรือสาย Assassin เนี่ย ที่ค่อนข้างเน้นไปทางด้าน skill แล้วก็เน้นด้านสาย Attack เนาะ โดยที่ตัวมันบางเราก็ต้องการป้องกันด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยครับผม อย่างตัวเนี้ยครับเดียโก้เนาะ เดียโก้เนี่ย skill Volley Kick เนี่ย ค่อนข้างเน้น skill Volley Kick เลยนะครับ สังเกตได้จาก Awaken Skill ของเขานะครับ สักครู่นะครับ Awaken Skill เนี่ยจะ boost skill Volley Kick แสดงว่าตัวเนี้ยเน้นskill อันนี้นะครับ ซึ่ง skill เนี่ยมันไม่ใช่ skill Active เนาะ แสดงว่า Diego เนี่ยอาจจะไม่ใช่ตัวที่เป็นพึ่งพาการปล่อย skill Active Skill มากเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นก็เป็นตัวที่ค่อนข้างเหมาะเลยที่จะใส่เซต Starry แทนที่จะใส่เซต All Knowing นะครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็สามารถไปดูได้ครับว่าตัวไหนเนี่ยอาจจะแบบไม่เน้น skill มาก อาจจะแบบต้องการ Attack อะไรพวกนี้เพิ่มก็สามารถเลือกเป็นเซตนี้ได้เลยนะครับ ส่วนของชิ้นส่วนอื่นนะครับ อันนี้ก็มาเทียบกันเนาะ Starry Sword ก็เป็น Attack 20,000 กับ Crit Rate 10%นะครับ อันนี้ก็เป็น Crit Rate 10%เหมือนกันไม่แตกต่างกันเนาะ ต่อมาเป็นเสื้อครับ เสื้อเนี่ย All Knowing จะเป็น HP กับ At 10%นะ ส่วนอันนี้จะเป็น HP กับ At เอ้ย กับ Crit Damage 20%ด้วยกันเลย นับว่าเน้น Crit Damage แทน Attack นะครับ ต่อมา Starry เป็นเกราะขานะครับ ก็เป็น Def 20,000 กับ Accuracy 20%แต่ All Knowing เนี่ยจะเป็น Accuracy อ้อเหมือนกันนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเพื่อนๆก็กำลังตัดสินใจอยู่นะครับ เป็นยังไงก็ ลอง craft ลองอะไรลอง mix and match ได้เลยนะครับ ถ้ามีคำถามอะไรก็ถามมาใต้คลิปได้ครับ ผมจะพยายามตอบให้มากที่สุดเนาะ ครับ ต่อมาก็คลิปนี้ก็น่าจะจบลงแล้วนะครับ คลิปต่อไปของผมก็น่าจะเป็นการเปิดเหรียญ Lucky roulette นะครับ หมุนเหรียญ Lucky roulette แล้วก็ craft อันนี้นะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ